มาหัดอ่านออกเสียงภาษาไทยให้ถูกต้องไปกับพี่บัวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาฝึกอ่านออกเสียงคำที่อ่านออกเสียงใกล้เคียงกัน ตอนที่สองค่ะ กีฬา อ่านว่า กี ลา หมายถึง การเล่นเพื่อการแข่งขัน หรือสร้างความเพลิดเพลิน ทำให้ร่างกายแข็งแรง มีกฎระเบียบและกติกาที่แตกต่างกันออกไปตามชนิดกีฬา ตัวอย่างเช่น นักกีฬาทีมชาติไทยกำลังฝึกซ้อมเพื่อเข้าแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ กรีฑา อ่านว่า กรี ทา หมายถึง กีฬาประเภทหนึ่ง แบ่งเป็นประเภทลู่ เช่น การวิ่งระยะทางต่างๆ วิ่งข้ามรั้ว วิ่งผลัด ประเภทลาน เช่น พุ่งแหลน ขว้างจักร กระโดดไกล ตัวอย่างเช่น เขาลงแข่งขันกรีฑาประเภทวิ่งผลัด สี่คูณหนึ่งร้อยเมตร โสมนัส อ่านว่า โสม มะ นัส หมายถึง ความสุขใจ ความปลาบปลื้ม ความเบิกบาน ตัวอย่างเช่น เมื่อเหล่าพสกนิกรต่างกินดีอยู่ดี ไร้โรคภัย ก็นำมาซึ่งความโสมนัสยิ่งแก่ราชา โทมนัส อ่านว่า โทม มะ นัส หมายถึง ความเสียใจ ความเป็นทุกข์ใจ ความโศกเศร้า ตัวอย่างเช่น การเข่นฆ่ากันเช่นนี้ จะนำมาซึ่งความโทมนัส หากน้องๆถูกใจเนื้อหาในคลิปนี้ของพี่บัวนะคะ สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์ เข้ามาพูดคุยกับพี่บัวได้ค่ะ ว่าอยากให้พี่บัวอ่านออกเสียงคำไหน หรือทำคลิปเกี่ยวกับภาษาไทยในเรื่องใด แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ